ขอบคุณพี่แชมป์กับพราวมากๆเลยนะ ที่อุตส่าห์ไปรับเราที่หน้าโชว์รูมอะ
ก็สาวสวยไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยมันอันตรายนะครับ เป็นห่วง
<laughs> เขินจังเลยค่ะ
จะเขินทำไมครับ
ก็ปกติไม่ค่อยมีคนเป็นห่วงปลื้มอะค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่าสวยๆแบบนี้ น่าจะมีคนเป็นห่วงเยอะนะครับ
ไม่มีหรอกค่ะปลื้มโสดอะ
โสด
อ่า <laughs> แหม สนิทกันไวจังเลยนะคะเอ่ออุ๊ยแชมป์ปลื้มปลื้มแชมป์แชมป์ปลื้มอุ๊ยคล้องจองกันมากเลยอะ คล้องกันมากเลยคล้อง คล้องไง
คล้องจองตรงไหนครับ
คล้องมากค่ะ
คล้องมากคล้องคล้อง
เออคล้องก็คล้องเหอะพี่แชมป์
คล้อง อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
เอ๊ะชื่อเราเนี่ยก็ดูคล้องจองกันดีนะครับเนี่ย
หรอคะ
ใช่ครับอืมว่าแต่
คะ
น้องปลื้มทำงานพริตตี้มานานหรือยังครับ
ก็นานแล้วนะคะแต่ว่าปกติปลื้มก็ไม่ค่อยได้ทำหรอก
อืม
<laughs> แล้ว พี่แชมป์ตอนนี้ทำอะไรเหรอคะ
พี่ พี่เป็น ตำรวจครับ
โอ้โหตำรวจ เท่จังเลยค่ะอย่างนี้พี่แชมป์ก็รู้จักกับพ่อยิ้มนะสิคะ
เอ้า นี่น้องปลื้มรู้จักกับผู้กำกับยิ้มด้วยเหรอครับ
โอ้โหรู้จักสิคะก็สมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะ ปลื้มไปนอนบ้านพราวเขาบ่อยค่ะ
อ๋อ
เออ เออแล้วปลื้มยังชอบดูหนังอยู่ปะ
ก็ชอบเหมือนเดิมแหละ
เฮ้ยดีเลยอะมีหนังเรื่องหนึ่งน่าดูมากเลยเป็นแบบรักโรแมนติกน้ำตาแตกเลยอะเราไปดูกันไหม
เอาสิเอาสิ
โอเคโอเคเดี๋ยวดูกัน อืมแต่ว่า มันว่างอยู่แค่สองที่เองอะถ้างั้น พี่แชมป์กับปลื้มไปดูด้วยกันเลย
โอ๊ย ไม่เอา พาไปด้วยกันสิ
ก็มันมีแค่สองที่ไง
ไหนดูสิ นี่นี่นี่เรื่องนี้มีสามที่พอดีเลย นี่
หนังอะไรอ่ะ
หนังผีก็ เราชอบดูหนังผีไม่ใช่หรอ
ก็ใช่แต่ว่า พี่แชมป์จะดูได้เหรอ
โอ้สบายครับไม่มีปัญหาครับหนังผีพี่ชอบอยู่แล้วครับ
พี่ไหวเหรอคะ
ไหวครับผม
ดีเหมือนกันค่ะเพราะว่าปื้มอ่ะกลัวผี ถ้าพี่แชมป์ไปเนี่ยก็อุ่นใจหน่อยค่ะ
<laughs> โอเคเลยครับไม่มีปัญหาครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูหนังผีกันเลยครับสาวๆ ตามมาครับ
เท่จังเลย
ขอแบบเก้าอี้โซฟานะคะ
ได้ครับตามมาครับ
พี่แชมป์เลี้ยง
อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ จะไปซ่อนตรงไหนได้ ออกมาเลย ออกมา อย่าแน่แน่ ออกมาออกมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เป็ด
เดี๋ยวก่อนครับใจเย็นก่อนอื่นผมชื่อไก่ครับหมวดไม่ได้ชื่อเป็ดครับ
เออไอ้เชคเก้น เอ็งตามฉันมาทำไมวะ
ถามได้ว่าตามมาทำไม หมวด หมวดเก็บของผมไป เอาคืนผมมาเลยนะครับอย่างที่ผมไม่รู้
เก็บอะไรไปของเขิงอะไร
ของที่หล่นข้างตลาดตรงนั้นน่ะเอาผมมาเลย
แกรู้ด้วยเหรอวะ
รู้ดิทำไมไม่รู้อ่ะเห็นกับตาเอามาดิ
อย่าอย่าอย่าไอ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 
อย่าอยู่เฉยอยู่เฉย
อย่า
คนคนอื่นมาเยอะแล้วโดนคนอื่นค้นบ้างอยู่เฉย
อย่า
เอามือไว้อย่างนี้เลย
เออ
ทำยี่
ค่อยๆค่อยค่อยๆ ไอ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 เชคเก้นไอเชคเก้น
อะไรแล้วอยู่เฉยผมอยู่เฉยเอามือกดหัวเฮ้ย
ฮะ เดี๋ยวปืนลั่นเฮ้ยไอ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 
ไม่ลั่นหรอก เอ๊ะหมวด นี่ไง มันบ่งบอกถึงความไม่บริสุทธิ์ไง เพราะผมค้นยุกยิกยุกยิก
ไม่ใช่ใช้คน
เฮ้ย เร็วเร็ว
ไอ
อยู่เป่าไหนเนี่ย
ไอไอไก่ นี่ นี่เว้ย นี่
เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่ลอตเตอรี่นี่หว่า
ก็บอกแล้วไม่ใช่รถตะลงตัวรี่อะไรหรอกเอามา
หมวด นี่ หมวดรับงานบาร์โฮสด้วยเหรอ
ก็ดิ้งละห้าร้อยอ่ะแก โอ้ยบ้า นี่มันทิชชู่น้องหมิว น้องหมิวเขาไปลองลิปสติกร้านพี่สมจิตอ่ะ ฉันก็เลยเอามาไว้ เวลาคิดถึงนะก็จะแบบ feel feel ประมาณนี้
ไอ้หมวด กูเรียกมึงได้ยินกูปะเนี่ย
ไม่
ไอ้หมวดทำไมมึงทำแบบนี้วะ ทำไมหมวดทำกับ แฟนผมได้แบบนี้ นี่ของแฟนผมเอามาเลยนะ
ไอ้ไอ้ไอ้ไก่ ใครแฟนเองน้องหมิวเนี่ยแฟนฉันเว้ย
เอามาให้ผมเลย
แฟนผม
หมวดเอามาให้ผม
น้องหมิวเขาชอบแบบนี้เว้ยเขาชอบแบบนี้
เอามาเอามาแบบเอามาแบบนี้เว้ย
ดูสภาพด้วย
เขาชอบฟันฉันเว้ย
โอ้ยเขาชอบแบบนี้เว้ย
เอ้า ยังอยู่อีกเหรอเนี่ยฮะ ทิชชู่รองลิปสติก ทำไมไม่ทิ้งเนี่ย เปิดไหมเนี่ย
ทิชชู่ร่องลิปสติกฉันหายไปใส่วะ สงสัยหล่นหายอยู่ตลาดแน่ๆเลย ว่าจะเอามาเทียบสีซะหน่อย
เอามาเว้ยเอามาเฮ้ยเอามาเลยเอามาเลย
อย่าโอ้ยจะขาดแล้ว
โอ้ย โอ้โห
เอามาเอามา
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเอาอะไรเอามานี่ดิ
เอ้ยของฉันนะ
โอ้โหนี่แสดงว่าตอนก่อนลองลิปสติกกินกะเพรากินแบงกะเพราเต็มเลยโอ้ยทิ้งแต่อยู่นี่โอ้
เอามาเร็วเร็วเร็ว มา
เอามาอะไรแล้วของของผม
ของผม
เขาเป็นแฟนผม
ของผม
เขาเป็นแฟนผมก็บอกเขาเป็นแฟนผม
เฮ้ย
โหยหนังสนุกมากเลยอะไม่ได้ดูหนังแบบนี้มานานแล้วว่ะสะใจอะ
เนอะ โอ้ยหนังเรื่องนี้นะผีโผล่มาหลอกทั้งเรื่องเลยอะ
จริง
ชอบฉากไหนมากที่สุดอะพาว
ชอบตอนที่ผีโผล่มากัดหัว หัวพระเอกอะสมองไหลโอ้โหน่ากลัวมาก
เนอะน่ากลัวสุดๆเลยอะ
ตอนนั้นสะใจอะเลือดสาดกระเด็นไปหมดเลย
โอ้โห อ้าว
เอ้า
พี่แชมป์ พี่แชมป์คะพี่แชมป์
พี่ชายทางนี้ค่ะ พี่ชาย
พี่แชมป์
ครับครับ
โอ้ยพี่แชมป์พี่แชมป์ พี่แชมป์ในหนังอะตอน ผีโผล่มากัดหัวน่ากลัวไหมคะ
ใช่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 ครับน่าน่าน่ากลัวครับ
พี่แชมป์กลัวผีด้วยเหรอคะ
เออ ใครกลัวครับไม่มีไม่ไม่ไม่กลัวไม่มี
หืมแล้วเอาป๊อปคอร์นเข้าไปอ่ะไม่รู้ใครทำกระจายเต็มโรงไปหมดเลยไม่ได้กินกันหมดเลยค่ะนี่นี่มาถึงนี่โอ้โหโอ้โหเต็มเลยนี่ แล้วบอกไม่กลัว
อุ๊ย ใคร
ใคร
ใครอยู่ข้างหลังคะ
อะไรครับ ฮะฮะ
อยู่คนนี้
ใครอยู่ข้างหลังฮะฮะฮะ ฮะ ไม่มีนี่ครับ
ไม่มีหรอกค่ะแหมน่าเอ็นดูจังเลยนะคะ
เอ๊ะจะว่าไปนี่พระเอกกับนางเอกในหนังเนี่ยเขาจะหน้าคล้ายกันเขาบอกว่าคนที่หน้าคล้ายกันเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อคู่ ดูดูไปแล้วเนี่ย พี่แชมป์กับปลื้มหน้าเหมือนกันเลยนะคะ นี่ เฮ้ยเหมือนมากเฮ้ย คล้ายมากคล้ายมาก
เหมือนเหมือนเหรอครับ เออ ไม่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 เหมือนนะครับ
เหมือน
เหมือนไม่ไม่เหมือนนะเหมือน
บอกว่าเหมือนก็เหมือนสิ
หน้าเราสองคนนี่ก็ดู คล้ายๆกันนะครับ
พิมพ์เดียวกันเลยเหรอคะ
อ่ะใช่ครับพิมพ์เดียวกันเลยครับเป๊ะเป๊ะเลยครับตาคิ้วจมูก
เป๊ะ โอ้ยเดี๋ยวปลื้มต้องกลับก่อนนะคะพอดีว่าดูเวลาแล้วพรุ่งนี้เช้ามีงานแต่เช้าเลยอะค่ะ
อ่า
ไปก่อนนะคะ
ครับครับได้ครับได้ครับครับ
เฮ้ย
ฮะ
มีนั่งอยู่
นั่งใครใครนั่งครับใครนั่งอยู่นี่เหรออ่ะใคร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 
นั่ง พ่อพ่อ พ่อ ไม่มีหรอกค่ะไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตรงนั้นนะคะ
อะไรครับอะไรครับอาจารย์
เออข้าวโพดที่หล่นอยู่อะค่ะ <laughs> เอ๊ะโทษนะคะ
ครับ
ตกลงว่ากลับบ้านเองได้ไหมคะเนี่ยต้องให้พาไปส่งไหม
ฮะไปส่ง
อืม
ก็ก็ดีนะครับเอ้ยไม่ไม่ไม่สิไม่ไม่ โอ้น้องพาวจะไปส่งพี่ทำไมครับพี่กลับเองได้
เฮ้ยใครอยู่ข้างหลังอะคะ
ใครอยู่ข้างหลังอีกมันตะปะโถไอ้ต้นไม้ โอ้
อ่า
ย
พาว่าพาไปดีกว่าค่ะวันนี้ <laughs> พี่แชมป์น่าจะเหนื่อยมากแล้ว
<laughs> ครับผม
<laughs> เดี๋ยวพาไปเอากุญแจก่อนนะคะบ๊ายบาย
เออแต่ว่า เดี๋ยวก่อนครับน้องพาวพี่จะบอกน้องพาวเลยนะครับว่าที่ในโรงหนังเนี่ยพี่ไม่ได้กลัวผีหรอกครับอืมจริงๆนะจริงๆแล้วอ่ะพี่แกล้งกลัวผีครับเพื่อที่จะแบบได้ไปเกาะแขนใกล้ชิดน้องปลื้มเขา
อืม
อืมเท่านั้นเอง
พารู้ค่ะทุกอย่างมันเป็นแผนของพี่ชาย
ใช่ครับ
ข้างหลังค่ะ
อะไรอะไรอะไร
ต้นไม้อีกต้นหนึ่ง <laughs> พาไปก่อนนะคะ ต้องไม่เอากุญแจจริงๆแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมีคนเอากุญแจไป
เอากุญแจเหรอครับ
กลับดีๆนะคะ
ครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ อ่าไม่มีใครเลย บรรยากาศก็ดูน่ากลัวน่ากลัวนะเฮ้ย จะว่าไปแล้วเนี่ย น้องปลื้มกับน้องพาวเขาก็ เหมือนกันจริงๆนะต่างกันแค่ชื่อ น้องปลื้ม น่ารักจังเลยนะเนี่ย เสียงใครวะ เฮ้ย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 ผีผีหลอกผีหลอก
อะไรวะ เหยียบเท้าเขาแล้วไม่ขอโทษวะ นอนต่อแล้วเหรอ
สารวัตรแชมป์ของเรามีแฟนเหรอ
เป็นคนที่ ผู้กำกับก็รู้จักนะครับ
คุยกับเจ้าน้องเขาเรียบร้อยแล้วเหรอ เฮีย
พูดจี้ผมเลย เนี่ยพูดไปมาดิเดี๋ยวพูดอีกทีดีนะครับผมเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวผมมันหีเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ฟังไม่รู้เรื่อง